ทุกคนกลับมาอีกแล้วร้านค้าเก้าเพชรเวอร์มาก เออวันนี้จะเป็นชุดลอยกระทงหรือเปล่า แล้วก็จะมากับอะไรเนี่ยเติมปุ๊บรับปั๊บอ๋อ รับแค่ยี่สิบเพชรเอง โอเคจะไปไปดูนะคะเก้าเพชรนะ ทุกคนคิดว่าเราจะได้เก้าเพชรไหมก่อนโอ้ ไปเลยนี่ ของที่กลับมามีอะไรบ้างนะ อย่างแล้วก็อุ้ยชุดอาบน้ำอยากได้อยู่พอดีเลยเราไม่มีนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อืมครั้งนี้ของมาไม่เยอะอ่ะ อันนี้ ของผู้ชายก็มีนะเนี่ย ไม่ก็ อยากได้กล่องกล่องอันเนี้ยกล่องสุ่มอะโทเค็นอุ้ยตัวตาเด่นเงืองักมันเป็นเงืองักงัก ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่
มันเป็น งงัก งงัก มันเป็น
เออเลิศว่ะท่าเต้น เลิศเนาะ อยากได้กล่องกล่องสุ่มที่อัพ skin ปืนอะปืนอัพอะ อยู่ไหนอะ มียี่สิบอันอยากได้เป็นกล่องโอ้นี่ไง ได้แปดกล่องอันนี้กล่องอัพคัมภีร์โอเคเลิศเลิศอยู่ นี่อะไรเนี่ยสกายบอร์ด สวยอะ ของ ลอยกระทงนะ อันนี้อะไรไม้เบสบอล โอ้เลิศอยู่นะ อยากได้ชุดผู้หญิงอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มกันเราจะได้เก้าปะขอให้ได้เก้าถูกงบน้อยมากช่วงนี้ อุ๊บโอ้ยได้เจ็ดสิบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรีแล้วสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคนอย่าลืมเข้าไปเล่นไปสุ่มกันนะทุกคน โอเคมาแค่หกวันนะครั้งนี้ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ